Figure ที่สี่ของเราเรียกว่า three cha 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 ความหมายของคำว่า three cha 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 three ก็คือสาม cha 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 ก็คือ chassé เราจะทำ chassé ติดต่อกันสามครั้ง ผู้หญิงจะถอยขาซ้ายลงหลังก่อนนะคะ ชา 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 ทีนี้ความหมายของ chassé จะเปลี่ยนไป ภาพมันจะเปลี่ยนไป ปกติเรา chassé เราจะแยกข้าง คราวนี้นะคะ ถ้าเป็น three cha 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 เขาจะให้เป็นลักษณะเหมือนเดินลงหลังไปเป็นแนวตรงนะคะ เราจะใช้เท้าซ้าย สมมติว่าเราขีดเส้นสีไว้ในพื้นของเราเป็นหนึ่งเส้น เวลาที่เราขยับทำชาชาชา เราจะเอาขาซ้ายเนี่ยไขว้ไปทางด้านหลัง แล้วเปิดเท้าให้มี space แล้วลูดเท้ากลับเข้ามาชิด แล้วขยับเท้าหนี แล้วลงไปข้างหลังตรงๆแบบนี้เราก็เรียกว่า chassé เหมือนกัน แต่เราเรียกว่าถอยหลัง chassé นะคะ หรือว่า backward chassé อ่าหรือว่า back rock ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราจะใช้เท้าซ้ายลงก่อนนะคะ ชา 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 แล้วสลับเอาขาขวาเดินถอยลงไป cross คือไขว้ไปทางด้านหลัง ให้เป็นเส้นตรง แล้วเปิด space ให้มันมีเนื้อที่ในการที่จะขยับเท้าตามมาปิดแล้วถอย ทำแบบนี้ครบสามครั้งต่อเนื่องกันนะคะ เดี๋ยวครูเจี๊ยบจะนับให้ฟังอีกทีนะคะ เราจะนับเป็นจังหวะเพลงนะคะ ชาชาชา ชาชาชา และชาชาชา <laughs> three ชาชาชา ขาซ้าย ชา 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 ครั้งที่หนึ่ง ขวา สลับ ชา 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 ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม สลับ ชา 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 ครบไหมคะ ครบแล้ว ทีนี้จุดที่เราจะต้องสังเกตอีกอย่างหนึ่งนอกจากเท้า ก็คือสะโพกกับลำตัว เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะเอาเท้าซ้ายถอยลงไปข้างหลัง เราก็ต้องใช้สะโพกซ้ายของเราเนี่ยหมุนตามเท้า แล้วก็ดิ่งลงไปตาม step เท้าเรานะคะ อย่างเช่น ถ้าครูเจี๊ยบจะถอยเท้าซ้าย ครูเจี๊ยบจะไม่เอาแต่ขาไป มันจะเหมือนกับหงายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาสะโพกด้านข้างของเรานะคะ หมุนไปที่ด้านหลัง พร้อมกับเท้าที่ถอยเปิด แล้วลากขาตามไปสลับ ทีนี้เราเปลี่ยนนะคะ เราจะหมุนสะโพกซ้ายกลับมาข้างหน้า แล้วหมุนสะโพกขวาไปข้างหลัง เพราะเราจะถอยเท้าขวา แล้วหมุนสะโพกขวาไปข้างหลัง แล้วชิด แล้วเปลี่ยน ลากเท้าซ้ายมาไขว้ไปข้างหลัง หมุนสะโพกซ้ายเปิดตามขาไป แล้วเปลี่ยนน้ำหนัก โอเคไหมคะอ่ะ สังเกตอีกนิดนึงนะ detail นิดนึงนะคะ ศีรษะครู หัวไหล่ครูจะไม่หมุนเยอะนะคะ ศีรษะครูเนี่ยจะทำเป็นแนวดิ่งก็คือมองคู่เต้น มองคู่เต้นไว้นะ อย่าไปไหนนะ เพราะว่าถ้าไปปุ๊บนะ ฉันหลงทันทีเลย คือเต้นไม่ถูก อ่าอย่างนี้นะคะ เราก็ถอยขาซ้ายลงไป โดยการที่เราจะใช้หัวไหล่เขาเรียกว่า shoulder lead มันมีคำหนึ่งเนาะ เวลาเราเต้นบางทีเราใช้ สะโพก lead หัวไหล่ lead นะคะ เวลาพอเราถอยทีช้าๆเราใช้หัวไหล่ ไปทั้งสะโพกด้วย ขากับสะโพกได้แล้วทีนี้หัวไหล่ มันจะไปทั้งข้าง สะโพกกับขาแล้วหัวไหล่ ถ้าทำ basic ตัวจะขนานกับคู่เต้น ถอยตรงๆโยกสะโพกกลับ เราเรียกว่า rock step และกลับมา chassé basic แล้วก็ under arm turn จบ ครูจะนับให้นะคะ เป็นตัวเลขนะคะ เริ่มจากนะคะ ขอเป็น basic ช้าๆก่อนนะคะ three ช้าช้าช้าบวกกับ rock step แล้ว under arm turn basic three ช้าช้า ช้าช้าหนึ่ง ถอยขวาช้าช้าสองถอยซ้าย ช้าช้าสาม rock step basic หนึ่ง หนึ่งห้องหนึ่งสองชาชา ชา แล้วจบด้วย under arm turn หนึ่ง สอง ชา ชา ชา